สวัสดีค่ะ โบนัสค่ะ สมหทัย เหรีญทอง นักแข่งในทีม Super High Cool BoxZa Racing Team ค่ะ แข่งในรุ่น Vios One Make Race Lady Cup ค่ะ สำหรับบางแสนนะคะ ก็จะเป็นการแข่งขันแบบ Street Circuit ค่ะ ซึ่งแต่ละโค้งเนี่ยก็จะแคบมากนะคะ แล้วก็มีช่วงที่สามารถใช้ความเร็วได้สูงด้วย ถือว่าเป็นสนามหนึ่งที่ยาก แล้วก็ท้าทายความสามารถของนักแข่งมากๆค่ะ สำหรับระบบช่วงล่างนะคะ ก็ถือว่าพร้อมมากๆค่ะ เพราะว่ามีทีม service ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ และโบนัสก็เลือกใช้ล้อแม็กจาก Lenso ค่ะ ในรุ่น D1SF ค่ะ ซึ่งผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทำให้ล้อมีน้ำหนักเบาทำให้รถมีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทานค่ะ แรงสั่นสะเทือนที่เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยก็น้อยกว่าล้อรถยนต์ทั่วๆไปค่ะ